และใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม ArenaBreakout ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอน ลดสูงสุดถึง 30% กันเลยทีเดียว และยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม Line @AppleMint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้
วีรูดวีรูด
ของผมเองครับเฮีย
โอ้ เฮ้ย มันปาใส่มึงเหรอ
เออ
มันเก่าขนาดนั้นเลยเหรอวะ
นี่ดูอยู่
เอ้า เยี่ยมอยู่ล่างกูเลย
เยอะนะ มีตีมาใหม่นะ
ตรงไหน
นี่นี่ข้างกู เออสวยนั่นแหละ
มีอีกมีอีกมีอีกหน้ากูหน้ากู Yes come on
Come on my boy my bro my bro
come on come on เนี่ย เก็บใจหนูโอ้โห เก็บทั้งตัว
ไม่ตายหรอ
ตานี้เนี่ยผมยังเศร้าเลยฮะยิงไปอย่างเยอะแล้วโดนโดนิดให้ทิ้งของอีกโอ้โหไม่ได้อะไรเลยนอกจากงานน้ำร้อน AR57 โอ้
ของดีอย่างนี้แหละ
nice bro
เอาเยอะเยอะ
อะดีโดนน้องกูอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
โดนโดนโดน
ไอ้เหี้ยไหนวะ โอ้เหี้ยแม่งหนู
โดนระเบิด
เฮ้ยมา มีมาล็อกมาล็อก
โดนระเบิดนะโดนระเบิดนะดูดูแล้ว
แม่งวุ่นวายจัดอะ
เอ้ากูมองไม่เห็นคนใน
อ้าวโอ้พี่คิม
เหี้ยตาลายหมดแล้วเนี่ย
ตาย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 
สวย
โอ้โหไล่หนึ่งต้องอยู่มากเลย
เอาแล้วกูไปถอดแม็กทำไมวะเนี่ย รวยจัดรวยจัด
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
กูแตก
นี่พี่แล้วเสร็จแล้ว
กูกินลืมกินยาพารา
นี่ไงมาแล้ว
เหี้ยกูตกใจเลยแม่งเอ้ยเด็กยาพาราอยู่
ได้
ไหนวะปืนเขาละครัง
มันปืนในนี้
ยูสาม
ได้เลยครับ
ช่วงไม่มีคอนเทนต์เนี่ยเฮ้ยไอ้ต๊อก ไอ้ต๊อกโอ้ยกูสับปืนไม่ติดอีกแล้ว
โอ้
โอเค ดูแลตัวเองดีๆนะครับ
ทำไมมีแค่ สองตัวเองวะ
เฮ้ยไอ้
ทั้งหมดอะ
ตะกิม ไม่ตายเจ็บหนัก
อยู่ไหน
A1 กูไม่ทำงานเลย
อยู่ไหน
เนี่ยเต็นท์คอนเทนเนอร์แดงเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวผมใส่มันเองนะ ยังไม่ล้มอีกยังไม่ล้มอีก
ใส่มันโลดใส่มันโลด
มึงโดนกูใส่แน่ นี่กิมเอามันนี่อยู่ในรถกิมมาใส่ก้าแกอะเร็ว ใส่มันรถอะ ไปเข้าไป เพื่อนมึงโดนนะกูบอกเลย เออ
ตายตายตาย
ไหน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 
ไอหนึ่ง โอเค
คือ
กิมบนหัวกู
โอเค
ทิ้งแม่งเลยของเพื่อนอ่ะตอนนั้น
น้ำอยู่ไหน
นี่ข้างบนเลยเนี่ย เน็ตแม่งปีกี่หมายอ่ะ
เป้ง
เอ๊ะประมาณนี้แหละ มีคนเดียว
ตายไหม
ไม่ตาย แม่งวิ่งหนีไปละหนีไปข้างหลังอะ เอาทูเทอร์มอลนี่หว่าเหี้ยแล้วมัน แม่งบั๊กเมื่อกี้ไม่เห็นตัว Yes bro วิลุดวิลุดวิลุดอะ
วีรูวีรูวีรูบรใส่กล้ามาดีจริงดีดิพี่ได้นี่2 คิว
2.6 ล้าน
สารเหรอ
ไม่มีเสียงอยู่เลย
พี่ดูสาร
เฮ้ยไม่รู้ใจพี่มอสมันนอนในย่านี่
เอาข้างหลังไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยหลังบ้านยิง
กูรับไม้ตัวละมาตัวเองจริงๆเลย
อุ้ยอุ้ย
กูได้ยินเหมือนเสียงคอนี่จัง
เฮ้ยระเบิด ชิบหายละ โอ้โหโคตรช้า
ไอ้นม
อ่า
ไปไหน ไอ้นม ไอ้นม ยังเลยเดี๋ยววิ่งไปออก
เก็บยัง
เฮ้ยผมว่าของแดง
เที่ยวสนุกเปล่า
ไหน อ๋อกล่องเพลงลืมละลืมละ ลืมละลืมละ โอ้โห
โอ้โหนี่คือ
ไอ้ เอ้ย
เจอ
เนี่ยหน้ากูเลย
โดนกู
ไงเพื่อนกูบ้างดิไอ้ตองไอ้ตอง
เฮ้ยเจ็บแล้วพี่มาขาพี่มาพี่มาขา
ไอ้ตองเอา
กลางแล้วกูทำเหี้ยอะไรได้ล่ะน้อง
ขา
กูวิ่งอยู่
เอ้ยพี่
มา
มึงโดนกู
ขา เออเนี่ย
มาเอา
ไอ้เจเย็ดไอ้เจมัน
มาเอามาเอา
เออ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 
เย็ดแม่ปืน
เออเออ เออข้างล่าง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 ตัวท้ายข้างล่างข้างล่างนี่ไกลๆบ้านบ้าน บ้านบ้านพี่บอสบ้าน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 
เอาไปไหนวะ
พี่บ้านบ้านอยู่ใต้บ้าน
ไอ้ยังวุ่นวายอยู่ไหน
ไปอยู่ไหนวะต้อง
เดี๋ยวสตันพี่สตันไปยิงเลย
ไปเดี๋ยว
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออไม่ได้กูเลยกู
reloading reloading กู reloading อยู่ มากูเอาเอง
เอาไปดิ
มาแล้วกระสุนกูเต็มแล้วกระสุนกูเต็มละ ไอ้ยา
โดนโดน
เย้
มาชัด
ว่ะ ไหนตรงไหนตอง
ไอ้นี่นายเฮดโฟนอ่ะ
เฮ้ยเอายิงมันมายิงกูตายโอ้ย
โอ้ยหายแล้ว
มันไหนเหรอ
เออมันหัวมอส
ตาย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 ตัวนึงโอ้ยไกลไกลไกลครบไกลครบมา
ไอ้ตองไอ้เหี้ย
มอสแซด เฮ้ยบอสบอสที่บอสบอสแซดบอสแซดบอสยิงผม
กูจะเอาปืนกูจะเอาปืน
โอ้ยกูยิงไหนตายไปตัวนึงแล้ว
แต่ว่า
มาดิตอนไหนละ
เก็บเพื่อนกูนะ
เอา
เอาตายบอส
เอาไหนสองตี้
ไปอีก
เหี้ย
ไปอีกแล้วบอสบอสบอส
ไอ้เหี้ย เอาเอาเอา
บอส
เอา เอา
โดนพี่กู
มาดิเย็ดแม่ตกไอ้สัส ปืนอยู่ไหนเอ้าศพไปไหนวะไอ้เหี้ย
ข้างล่างเนี่ย
เอาดิบักไอ้เหี้ย
เก็บดิเก็บไหนเก็บไหนเก็บปืน
เก็บไหนเก็บไหนเก็บไหน
เก็บปืนเก็บปืน โอ้ไม่ใส่ไหนด้วย
เอ้าเดี๋ยวก่อนเย็ดแม่ตกมึงใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ย
โลกดีโลกดี
เย็ดแม่ไหนเพื่อนมึงกูขอละกันไหนเพื่อนมึงกูขอละกัน ไหนเพื่อนมึงอะกูขอละกัน กูได้ไหนหัวหนึ่ง
เอ้ยมันระเบิดสวน
เออตาย
ตาย
ไปต้องผมตัวนึงเฮ้ยชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เอาเหี้ยมันอยู่ไหนวะ
เอากูตายกูตาย
เอาดิไปสวนดิเอ้ยเอาดิ
เอานี่มันอยู่นี่
ตายตาย
พี่ต่อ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 พี่กิ๊บต่อต่อ
เอาอีกทีมา
โอ้ย
มาดิ
เอ้า
มาดิ มาดิมาดิ
มึงโดนกู อย่า
เอาไปเลยเอาเลย
อย่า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  ยังไงมันก็ต้องมี
เอาแล้วไงเอาแล้ว
ไอ้ตองบ้านหลังบ้านหลังบ้านหลังนู้นเลย
ตายไหม
เอาแล้ว
ฟับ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 ฟันเพื่อนฟันเพื่อน
เอามันเอามัน
กูเหรอ
เพื่อนฟันเพื่อนฟัน
กูเหรอ
เย็ดแม่
กูเหรอ
เฮ้ย
มึงไหนเหรอ
กูเหรอกูเหรอ
ไหนเหรอไหนเหรอเย็ดแม่
อีพวกกู
กูเหรอพี่กูเหรอ
มึงไหนเหรอไหนเหรอไหนเหรอ
เฮ้ย เอาบนบ้านต่อเลยบนบ้านต่อเลย
เอาไปขึ้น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 
เฮ้ยกูจะตายกูจะตาย
เฮ้ย มันอยู่ล่างอยู่ล่างมีมอสจะพึ่งเฮ้ยมาเฮ้ยเอาไปเลย
ไป หลอกล่อมันหลอกล่อมัน
ไปดิ
อีพวก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อีพวกกู
เอาไปดิเอาไป
เอามัน
อีพวกกู
เย็ดแม่ยิงกู
ดิเอาไปดิเอาไปดิ
อีพวก
เหรอยิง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 เหรอ
หัว
กูขอ
ยิงเหรอ
อีพวกกูขอ
ยิงเหรอ
เพื่อนมึงอยู่ไหน
เฮ้ยอยู่นอนอยู่นั่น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 
นี่บ้าน โดนระเบิดเต็มโดนระเบิดเต็มโดนระเบิดเต็มเหลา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 
พร้อมลั่นกูพร้อมลั่นกูพร้อมลั่น
เอาดิ
กูพร้อมลั่นไอ้ตองกูพร้อมลั่น
เอาดิ
กูพร้อมลั่น
เหลาเหลา
เอามันเจ็บมันเจ็บเจ็บตาม
เหลา เหลา
ไอ้ตองมึงดักหน้ากูดักหลัง
เจ็บตามเจ็บตาม
ไปไหน
ไอ้
เย็ดแม่ เย็ดแม่
เอา
ไอ้ตองมัน
เอา
แดงทั้งตัวแล้วมันแบบ
โอ้เลือดเหลือหนึ่งไอ้เหี้ย เลือดเหลือหนึ่งไอ้ตองกัน เอา
พี่เสียดายผมว่า
ไอ้ เหี้ยหนักเลยเนี่ย you dead bro he dead bro ขอบคุณครับ <laughs> เอามานี่ บอดหรือคนไว้อะ บอดเลย มาแล้วล่าวเครื่องบินเหยียดแหมไม่ได้ด่ามึงนานจังเร็ว มองไม่เห็นเลยเหี้ยสะโพกไกลไกล ถ้าจะตายก็ตอนนี้แหละครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ MPX นี่มันเป็นปืนที่ดีจริงๆไรแกไม่เจอไหนบ้างเหรอ เล่น6เลยนะ เอาล้มอีกโอ้โห ค่อยเล่นกลับไปล็อบบี้ก่อน ลาวมึงลาว AR 57ไอ้ยา คนละ มีอีกปะวะ แม่งเอ้ย จะเก็บของ สดจัดพี่ชาย รอดว่ะ อุ้ย เฮ้ยตรงไหนวะ ก็มีคุยบ้างพี่สาวตามภาษาหนุ่มโสด Yes very nice bro Yes my boy หมดยังวะ ก่อแดงกำ ตอนเก็บของนี่แหละคนดู จังหวะหวาดเสียวอีกแล้ว แม่งเอ้ย บางทีเราแม่งไม่อยากจะพูดเลยครับหยาบอะบางทีคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเขาบอกโอ้ยนี่แม่งนักเลงจัดสตรีมเมอร์ แต่ไม่ไหวจริงครับเจอพวกเกรียนๆเนี่ย เอ้าอันนี้มันไม่ใช่ ตาย เฮ้ย ไปตามไปอยู่กับเพื่อนมึง ตอนแรกมัน RPG ไม่ใช่เหรอวะ
สวัสดีตังอสรับไปอีก3 4
สวัสดีครับ กูว่าเลยมันล่อ มันไม่มีที่ไหนที่มันมาทีละ4คนเลยวะพอรอ100 นัดมาเนี่ยแม่งเอ้ยกูไม่ได้ยิงอีกเนี่ย In front of me bro enemy in front of me Enemy in front of me bro. Enemy ahead. โอ้ซ้ายขวาหน้าหลังเลยครับมอสชิบหายแล้ว โอ้มันเอาผมจริง เออกู มา กูเลยจอบ กูเลยจอบกูเลยจอบโยโยโย <laughs> Bravo bro. นี่ มึงเปลี่ยนแม็กเร็วๆดิโอ้โห แม่งเอ้ยเปลี่ยนเป็นชาติเลย เออ เจอลิง อันนี้ ไป เฮ้ยเจอรถถัง อ้าวยาฮู เอา เซ็ตแม่งเบลอเลย S4 ปะเนี่ย โอ้ S4 ไอ้เหี้ยของแม่งเยอะชิบหาย โอ้โห กู
ต้องไปมั่งแล้วปะ
ไม่มึงไม่ตายไว้ปิด มึงบ่ตายวะ เฮ้ยกูซัดไปขนาดนั้นนะ มึงยังวิ่งได้อีกเหรอไอ้ทิศ ฮะไอ้ทิศ กูมาละ
ดูจากตอนเล่นปัน อย่าบอกนะเสียงนี้มา
Yes มาโบย
ตายเหรอ
แม็กหนึ่งกูเอาไป3ผมว่ามันน่าจะ
อุ้ย
ไลค์ให้พี่ด้วยนะทำไม
ตาย
สอ
ไรไม่เตือนเลยครับอันนี้ช่องรองนะคุณดูเผื่อใครไม่ทันสังเกตอันนี้ช่องรองผมนะครับ โอ้ ก่อนยังเต็มอยู่เลย
พี่บ่าวหัดใหญ่
โอ้โหแล้วกูตกแม่งเอ้ยเห็นหัวพอดี
พี่มอสสวัสดีครับพี่
เอา กูโดดลงพอดี มานี่ เอ้าไอ้เหี้ย บอทไอ้นี่ บอทอะไรนะคุณดูบอท ตัวแฝง
อย่ามาเรียกผมพี่นะผมน้องแก พี่มอส <laughs> แหม ของแป๊บหนึ่ง
แม่ง
ห่างหายกันเกือบปีแล้วครับทำแต่งานโอ้ยรวยแล้วมั้งพี่ <laughs> โอ้โห
แม่ง เยอะจัด Good job yes bro
ไปออก
ว้าว nice วันนี้ตะมาเล่นกับใครเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นกับตะคิมเฮ้ยเอ้า แม่งเอ้ยกูว่าจะไม่ยิงกระสุนจะหมด เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้5 บาทไม่เอานะ
100
โอ้ย100ได้คุยกันได้พี่นะ
<laughs>
ฉีดดูนี่
คอนเทนต์นั้น เดี๋ยวกับคอนเทนต์นั้นต้องพร้อมกันนะพี่
มึงกูซักทีกูหมั่นเคี้ยว
คนหนึ่งครับ เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมอส
โดนกู
ตายไหม
กูยิงหัวลูด
สวย
แม่งดีดที่หายปืน
<laughs>
ไม่ใช่ดีดอะ
ตายอะไรก็ไม่รู้อะ
ดิ้นจัดอะ มันแบบบ้างยังไงอะ
<laughs> ไม่เจอเยอะจัดอะแต่บ้างเนี่ย
อะไรวะ
นั่นน่ะโอ้โหตาจะบอดอยู่แล้วเหี้ย <laughs> จะรีบตายแล้วเหี้ย
อะไรวะ เฮ้ยข้างหน้า
ไปพาไปขึ้นเกาะสักน้อย